เรื่องราวที่ไม่ต้องเคลียร์แล้วละมั้งนะคะเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีข่าวออกมาจุ๊บจุ๊บจิ๊บจิ๊บจุ๊บจุ๊บจิ๊บจิ๊บมากมายนะคะล่าสุดน้องแซมมี่ค่ะนางเอกสาวสวยของเราเนี่ยแหละนะคะก็ออกอาการเขินยกใหญ่เลยเมื่อน้องแชมป์เนี่ยชนาธิปเนี่ยนะคะก็ออกมาเปิดใจว่าผู้หญิงคนนี้มันตรงสเปคผมจริงๆผมเนี่ยชอบผู้หญิงคนนี้ผมเนี่ยชอบแซมมี่เพราะเขาดูแลตัวเองเขารักเรื่องของการออกกำลังกายผมเนี่ยแหละแชมป์ชนาธิปจะเดินหน้าจีบแซมมี่ ซึ่งข่าวด้านนี้ออกมาก่อนเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะว่าฝ่ายชายเนี่ยนะปลื้มมากอยากจีบมากนะคะและ แท็กซี่มีโอกาสได้ตามเข้าไปในโซเชียลของน้องแชมป์ชนาธิปนะคุณผู้ชมเราก็เห็น activity ว่าน้องเนี่ยชอบเล่นในส่วนของกีฬาทางน้ำนะฮะเนี่ย wakeboard นะฮะหรือว่ากีฬาสปอร์ตต่างๆเนี่ยซึ่งก่อนหน้านี้น้องแซมมี่ค่ะก็เป็นตัวแม่ด้านการเล่นกีฬาประเภทนี้เลยก็ว่าได้นะฮะไม่ว่าจะเป็นเทศกาลต่างๆตรุษจีนลอยกระทงวันปีใหม่นะคะน้องก็จะมีคอนเทนต์แบบนี้โดยตลอดนั่นเองค่ะเรียกว่าคนสองคนมาเจอกันคนสองคนรักในสิ่งเดียวกันนะฮะมันก็อาจจะคุยกันง่ายยิ่งขึ้นก็เป็นได้เนี่ยฝ่ายแซมมี่คุณผู้ชมค่ะเขาชอบกีฬาทางน้ำ กีฬาที่ต้องเขาเรียกว่าต้องใช้สมาธิแล้วก็ผาดโผนแบบนี้นะคะส่วนน้องแชมป์ชนาธิปค่ะคุณผู้ชมค่ะก็เป็นคุณครูด้วยเป็นคุณครูสอนดำน้ำสอนว่ายน้ำนะคะก็อย่างที่บอกค่ะเมื่อฝ่ายชายเนี่ยเดินเครื่องมาแล้วว่าผมเนี่ยชอบเขามากผมจะจีบนะฮะจีบเลยจ้านะฮะหลังจากนั้นค่ะน้องแซมมี่เนี่ยก็ออกมาเปิดใจเช่นกันคุณผู้ชมบอกแบบนี้นะฮะว่ากล้าจีบหรือเปล่าถ้ากล้าจีบเนี่ยออกมาบอกกับสื่ออีกครั้งหนึ่งสิถ้าออกมาพูดกับสื่ออีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะคะจะเปิดใจอย่างแน่นอนค่ะและครั้งนี้ก็น่าจะเป็นการส่งสัญญาณแล้วแหละคุณผู้ชมว่าสรุปแล้วเนี่ยทั้งคู่เริ่มคุยกันเพราะน้องแซมมี่ก็ออกมาบอกเหมือนกันนะคุณผู้ชมขาก็ฝ่ายแชมป์เนี่ยก็มีโอกาสพูดคุยกันจริงๆมีการทักทายมีการพูดคุยกันถามสารทุกข์สุขดิบนะฮะเอาเป็นว่าค่ะคู่นี้เนี่ยชัดเจนไปเลยนะฮะเพราะอะไรเพราะฝ่ายชายเนี่ย น้องแชมป์หล่อนะน้องแชมป์เล่นกีฬาแล้วหุ่นดีมากอีกอย่างหนึ่งคือมีระเบียบวินัยในการออกกำลังกายและน้องแซมมี่ก็เป็นอีกหนึ่งนางเอกสาวค่ะคุณผู้ชมคะที่มีระเบียบวินัยในการออกกำลังกายดีมากๆดูหุ่นเขาสินะคะล่าสุดเนี่ยงานแถลงข่าวไทยซุปเปอร์โมเดลนะฮะก็น้องก็มาในฐานะรุ่นพี่ที่เคยได้รางวัลมาแล้วนะฮะก็เป็นผู้ชนะเลิศเห็นไหมคุณผู้ชมหุ่นทรวดทรงองค์เอวยังดีอยู่ถ้าคุณเป็นผู้ชาย คุณจีบนะ ผู้หญิงเก่งแบบนี้ ผู้หญิงที่มี activity ผู้หญิงที่รักตัวเองรักสุขภาพนะคะและดูแลตัวเองได้ดีอย่างนี้ รวมไปถึงแซมมี่เป็นคนหนึ่งนะ อันนี้เล็กซี่ขออนุญาตพูดเลย น้องเป็นคนที่มีทัศนคติที่ดีมากๆนะคะเพราะว่ากับเรื่องรูปร่าง ถ้าย้อนกลับไปเมื่อก่อนเนี่ยน้องแซมมี่เป็นคนหนึ่งที่เป็นสาวเจ้าเนื้อนะคะผู้ชม น้องก็จะค่อนข้างรู้สึกว่าโอ้โหทำไมคนมาพูดหรือบูลลี่ เรื่องของหุ่นน้อง เรื่องของรูปร่างน้อง แล้วยิ่งไปอยู่ในกล้องอยู่หน้าจอทีวีนะฮะการมีแก้ม การมี shape เนี่ยบางทีมันก็ดูกลายเป็นส่วนเกิน แต่น้องบอกว่าน้องเนี่ยเป็นคนดูแลร่างกายตัวเองอยู่แล้ว เป็นคนชอบออกกำลังกายอยู่แล้วนะฮะหลังจากนั้นค่ะ น้องก็ฮึดสู้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งกับการออกกำลังกายและทำในสิ่งที่ตัวเองรักนะฮะนั่นคือกีฬาอย่างที่บอกคุณผู้ชม กีฬาทางน้ำเนี่ยแหละทำให้น้องเนี่ยเปลี่ยนชีวิตทำให้เปลี่ยนทัศนคติเปลี่ยนมุมมองใหม่ๆ ได้การเป็นพรีเซนเตอร์นะฮะกับงานต่างๆที่มันท้าทายมากยิ่งขึ้น และฝ่ายชายมาเจอกับฝ่ายหญิงนะฮะคนรักสุขภาพเหมือนกัน คนชอบกีฬาเหมือนกัน นะถ้าโคจรมาเจอกันแล้วมาจีบกันจริง ๆ จะเป็นอย่างไร แต่ถ้าให้เล็กซี่มองนะฮะคุณผู้ชมขาณตอนนี้เนี่ยฝ่ายชายเดินเครื่องจีบแบบจริงจังแล้ว เพียงแค่รอว่าจะแถลงข่าวอยู่หน้าสื่อคู่กันเมื่อไหร่เท่านั้นเอง ตอนนี้เนี่ยถ้าในทิศทางข่าวภาษาข่าวเนี่ยนะกำลังจีบกันอยู่นะตอนนี้เล็กซี่ว่ากำลังเริ่มคุยกันแล้ว เพราะฝ่ายหญิงอย่างน้องแซมมี่เนี่ยเขาก็โสด เพราะว่าน้องแชมป์เนี่ยเขาก็เช็คแล้วนะว่าแซมมี่โสดหรือเปล่า ถ้าโสดเนี่ยเขาจะจีบนะฮะก็เอาเป็นว่าค่ะคนโสดกับคนโสดโคจรมาเจอกันนะฮะก็คู่นี้อาจจะเป็นอีกหนึ่งคู่ค่ะที่ทำให้พวกเราเนี่ยหัวใจพองโตได้เห็นประหนึ่งว่าเหมือนเรียลลิตี้จีบกันอย่างไรอย่างนั้นเลยค่ะคุณผู้ชมคะก็ขอแสดงความยินดีล่วงหน้าเลยละกันนะฮะสำหรับคู่รักคู่ใหม่ของวงการพี่เล็กซี่ไม่ได้รีบไปใช่ไหมคะ น้องแชมป์นะฮะกับน้องแซมมี่นั่นเองค่ะ ขอให้นะฮะเปิดตัวหรือมีงานอีเวนต์คู่กันเร็วๆแล้วกันนะฮะเพราะเชื่อแน่ว่าคู่นี้จะเป็นอีกหนึ่งคู่หยุดโลกเลย เพราะสื่อมวลชนเนี่ยจะไปรอสัมภาษณ์รอทำข่าวคู่แชมป์และแซมมี่อย่างแน่นอนค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ น่ารักจังเลยค่ะคุณผู้ชม